นำมานาน้อยเด้อ อุปลานิล กินข้าวนำกันเด้อ <laughs> คุณยายกับหลาน สิป้อนข้าวหลาน สิกินบ่หรือบ่ เห็นเพิ่นจกข้าวในติ๊บกิน คือสิหิวข้าว ก็เลยเฮ็ดแกงปลาสู่กิน
สบายดีก่อนติ
มาเด้อ สบายดี สบายดีป้าลุง เอานบก่อน นบก่อน นบก่อน สบายดีป้าลุง กินข้าวนำมานาน้อยเด้อ
ได้ใส่สูทงามแท้มื้อนี้
สบายดีป้าลุง กินแต่น้ำดอก บ่กินตอน
ป้อนคำใหญ่ บ่แม่นหยัง
บ่ได้ใหญ่ บ่ได้ใหญ่ดอก นี่น้อยๆ นะ แม่มันน่ะบ่ป้อนคำใหญ่
เผ็ดบ่จังแม่ ใส่ซี้นแหน่ ปลายังไง
บ่กิน
เออ บ่กินบ่
บ่ แกงไก่คือจ้ำแต่น้ำ
ครับโก
แกงหน่อไม้คือจ้ำแต่น้ำ
บ่กินเลยนี่
แกงปลาก็คือจ้ำแต่น้ำ
โอ้ เพราะไข่มันจะได้กินนะ
มอมลูกมอม มอม ป้อนเพิ่นอิ่มก่อน ยายจังสิกิน แม่ใส่พริกสามหน่วยเด้อนี่ บ่ได้ใส่หลายเด้อ <laughs> มาน้อย มาน้อย อันนี้นะ พ่อกับแม่เพิ่นไปบุญส่งเฮือ <laughs> บุญส่งเฮืออยู่ในเซโน แม่มอนก็บ่เคยไปเบิ่งจักเทื่อดอก เขาหลิ้นคู่ปี แม่มอนบ่มักไป บุญศีลบ่ไป เพิ่นชวนไปก็บ่ไป บ่อยากไปไส
มา ใส่เลยเพิ่น บ่ต้องลงไป
เขาแข่งเฮือตู้คือหยังนี่บ่ฮู้
เฮือพาย เฮือพาย
เฮือพาย
เออ คุ้มหาแข่งเฮือพายอยู่ในหนอง
เออ แข่งในหนอง นอนนำยาย ตะแคงยายได้มานานนะ แคงยาย นอนนำยายได้ยอก ติดยาย มันอยู่กับแม่นั่นแอบ อยากแอบแม่
แต่อยู่ลาวก็พอได้เฮ็ดคลิปครับพี่น้องเอ้ย มีอันนั้นมีอันนี้ให้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เอาใส่ลูก เอาใส่
เออ เก่งมาก
อ๋อ มันคนขี้โปมก็ได้คน
มาละ มาละ มันไปดอนขึ้นมาจากไปมันน่ะ
นี่นี่ ฮูนี่แม่นหยังซั่นนี่
ไหน
นี่
ไหน มันออกแล้วมั้ง
บ่แม่นก้นใหม่บ่ล่ะ
บ่แม่นดอก
ข้าวหอมเห็นแล้ว ข้าวหอมจัดแล้วพี่น้อง เอา ลูกสาวข่อยนะ อย่าบอกนะว่าเจอตะขาบอยู่ในนั้น ระมัดระวังนะลูกหลานเด้อ จกเข้าไปพ้องูเหลือม <laughs> เห็นได้ครับ พี่น้อง ข้าวหอมกำลังขยับเข้าไปเรื่อยๆ
เมื่อย บอกแม่ว่าเมื่อย เมื่อยสมอง โอ้ย ก็ออกแฮงงานนี่ คนบ่เคยทุกข์ยากเป็นจั่งซี้แหละ คนเคยแต่สบายจนน้อยจนใหญ่ นี่แหละ
เหี้ยอะไร
ยังอาตู
เพิ่นเหี้ยขี้ดินเพิ่นแอะๆ อยู่
ซื้อให้แม่อีก
สาวนะ หน้าเพิ่นเองนี่แหละ หน้าข้าวหอมนะพี่น้อง แม่ม
แม่มาขุดทำไม
ขุดไสข่อยบ่เห็น
เห็นอะไร
ไม่มีรถไขว่ เจ้าคือสิเห็น นี่อยู่นั่นกัน นี่ก็บ่แม่นนี่ค่ะ
นี่เด้ นี่
เอ๊ะ ซื้อเก่งเลยว่ะ คุณยามใดได้ยามนั้น ต้องให้รางวัลซะแล้ว ซื้อปีโป้ให้กิน
ซื้ออะไรให้กินนะ
ปีโป้
ซื้อปีโป้เหรอ กะแลม กินกะแลมบ่ เป็นหวัดนี่กินกะแลม
โอ้ย ดีเลยพี่น้อง นางหอม ไปกินเลี้ยงเป็นลูกสาวข่อยแล้วครับน้องมนต์ เฮ็ดหยังอยู่บัดนี้ โอ้ ถม ถม เฮ็ดหยังบัดนี้ เฮ็ดหยัง
สมพอดี บ้านเขาเอิ้นสมพอดี ใส่หน่อยใส่หลายก็สมพอดี
มันกินยำมึงได้บ่
น้ำหยาแก้ว
มันยำมึงได้บ่ ตายเบี้ยบ่นี่
เอา มันจะเปรี้ยว มันสิเป็นหยัง กินโลด
ใส่ต้ม
ต้ม ต้มเป็ดต้มไก่
ใส่ต้มนี่สุดยอดเลย
ก็บ่เห็นหุ่ง แดด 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 โอ้ย ปวด
จังไหน
ใบอะไรนั่นก็ เขาว่า
ลืมเลย ยังกะ
เพิ่นเอากิโลไปให้แม่มอนเนาะ